โอ้โหเกตมันปุ่มอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอะเราต้องคลิกหรือเปล่า
เก๊ก็พยายามอยู่นะเนี่ยเก๊ก็ไปยืนเหยียบเหยียบไม่ใช่เฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรปุ่ม
แล้วเราต้องทำยังไงอันนี้เหรอหรืออันนี้หรืออันนี้ อันนี้หรืออันนี้โอ้ยพี่ลิงงงไปหมดแล้วว่า
เอางี้ไหมเรากลับบ้านกันก่อนนะเราค่อยมาดูอีกทีนึงว่าเราต้องทำยังไง
นายปุ่มทำไงอ่ะนายนายช่วยด้วยโอ้ยทำไมเขาดูรู้เรื่องเราทำไม่เป็นอะไรเลยอะเนี่ย
เฮ้ยแต่ปุ่มมันเยอะจริง งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านกันไปก่อนดีกว่าไม่รู้ต้องทำไงแล้วอ่ะ โอ้ยพี่ลิงเครียดอะปุ่มมันคือปุ่มอะไรวะ
พี่ลิงก็เครียดเหมือนกันอะแต่ว่าพี่ลิงนึกออกอย่างหนึ่งนะ
อะไรอะ
มันมีแมปหนึ่งที่ว่าเราจะสามารถฝึกหาปุ่มได้ด้วยนะ
หุยจริงอะ
จริง
เอาไหมล่ะไปฝึกกันไหมล่ะ
ไปเลยดิเดี๋ยวพี่ลิงช่วยด้วยโหยสองหัวดีกว่าหัวเดียวนะเนี่ย
ได้งั้นเดี๋ยวเราไปฝึกที่แบบนั้นกันเลยดีกว่าพี่ลิงรู้ใช่ไหมมันยากหรือไม่ยาก
ยากอะแหละแต่ก็ช่วยกันไง
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เออพี่ลิงแน่ใจนะว่าแบบนี้ถูกแล้ว
ถูกต้องหันไปดูดิ
อู้เออจริงด้วยถ้าเราไปถึงเส้นชัยนี่เราอาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการหาปุ่มเฮ้ยแต่ด่านแรกมาดูง่ายไปอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งดูถูกแน่เราต้องช่วยกัน
เอาได้ดีได้ดีปรากฏเลยอันที่แรกโอ้เฮ้ยได้แล้วไปดูอันที่สอง เออยากแล้วอ่ะ
นั่นไงนั่นไงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ยเจอแล้วกดยังไงอะ
คลิกเลย
เอ้ยโอ้ โอ้ยนี่เป็น ต้นไม้ต้นไม้เพียบเลยว่ะ
ลองดูใต้ต้นไม้ดิ
ไม่มีอ่ะ
รอบๆก่อน
ก็ไม่มีอ่ะ
บนต้นไม้อ่ะ
ไม่มีเหมือนกันอ่ะเอ้ยนี่ไงเจอแล้วโอ้โหพีระมิดเหรอเนี่ย
เฮ้ยพี่เลงเห็นอะไรด้านบนอ่ะหมุนฟรีอ่ะ
เอออ่ะหมุนโป๊ะไม่รู้ได้อะไรนะคะทุกคนฮึดโอ้ เรามีสิทธิ์ข้ามสองรอบเหรอ
เฮ้ยไม่ดีเลยอ่ะเราจะมาฝึกเราไม่ได้ต้องข้ามนะ
เอาโอเคงั้นเราจะไม่ใช้สิทธิ์การข้ามนะเดี๋ยวขอเดินดูก่อน ฮึบไหนดูซิมีอะไรมีอะไรอยู่ตรงไหน
ข้างบนหรือเปล่า
เออนั่นไงลงไม่ได้ อ๋อเจอแล้ว
เอ้ยที่นี่มันอุ้ยเหมือนอยู่ทะเลทรายแล้วก็แบบว่ามีคาวบอยอ่ะ
เข้าบ้านได้ไหมเนี่ย เข้าไม่ได้เหรองั้นก็แสดงว่าไม่ใช่นี่อยู่ในฟางข้าว เอ้ยนั่นไงเจอแล้วเจอแล้วพี่ลิงเจอแล้วโอเค ดูเหมือนว่าคุณจะรู้อยู่แล้วในตอนท้ายมีรางวัล
เฮ้ยมีรางวัลให้เราด้วยนะ
อุ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคิดว่าน่าจะต้อง นั่นไงเจอแล้วมันต้องกระโดด obby จริงๆด้วยปุ่มกดเลยจ้าอุ้ยเห็ดเหรอ
เหมือนเห็ดใน Minecraft เหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่า
ลองขึ้นกันไปดูดิลองขึ้นไปดูดิ
ขึ้นทางไหนทางนี้เหรอ
ไปดิ
เอาไม่ได้ว่ะทางไงอ๋อนี่ไงอุ้ยมันแดงแบบกลืนมากๆเลยนะทุกคนโอ้โห
อันนี้พอเรียกว่าอยู่บนเรือโจรสลัดอะ
ข้างบนไหม
ปีนไปเลยปีนไปเลยอยู่ด้านบนแน่ๆเลย
เขาจะหลอกเราหรือเปล่าไหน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 ลองดิดูดิฮึบ เฮ้ยนั่นไงเห็นแล้วอะแล้วเราจะกดยังไงอะฮึบเฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่ลิงแล้วไงต่ออันนี้คือที่ไหน
ปราสาทหรือเปล่า
เดี๋ยวนะอยู่ในพงหญ้าเปล่าไม่มี อยู่ในน้ำ ไม่มีเอ๊ะอยู่ที่ไหนเอ้ยนี่ไง
ขึ้นไปเลยเกดพี่ลิงว่าอยู่ข้างบนนั่นแหละ
อยู่ค่ะเอ้ยเดี๋ยวนะเห็นแดงๆแต่ไม่ใช่เหมือนจะใช่แต่ก็ไม่ใช่เอ๊ะเฮ้ย ธงแดงมันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่า เอ๊ะก็ไม่มี เอ๊ะแล้วมันอยู่ที่ไหนกันเนี่ยหาก่อน
หาค่อยๆหายังไม่ต้องรีบหรอกเราจะจะต้องทำให้ได้ไงเราจะได้ไปหาปุ่มเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะสิบเท่าอุ๊ย
เจอแล้ว
เก่งมากเลยอ่ะ
โป๊ะอันนี้อะไรอ่ะ
เราอยู่ในเมืองมีตึกรามบ้านช่องด้วยอะนะสังเกตแดงๆดีๆนะ
นี่ไงนี่ไงแดงๆเยอะมากเลยต้องมีแดงหลอกมากเลยอะ ไหนดูซิมีแดงหลอกไหม เอาไม่มีว่ะอุ้ยโดนหลอกแล้วขึ้นไปด้านบนได้ไหม
เฮ้ยบนตึกก็ขึ้นได้ด้วยนะ
เอ้ยเราจะสามารถหาเจอไหมเนี่ย
หายากอยู่นะเนาะ
หรือว่าอยู่ใต้รถ
ป้ามันจะลงไปข้างล่างเหรอ
พี่ลิงนั่นไงอยู่ใต้รถจริงเดีย
อ้าวพี่ลิงค่ะอู้ โอ้โหปุ่มมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอคิดต้องเดาแล้วแหละ
กดเอาไม่ใช่กดไม่ใช่กดไม่ใช่กดอุ้ย
ฮ่อฮ่อคิดโคตรเทพเลยหาเจอได้ยังไงกันเฮ้ยสุดยอดไปเลยเพลงคารวะ
อันนี้ต้องขึ้นข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูกันนะ ฮึบทางนี้หรือเปล่าอุ้ยอันนี้มันยากขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ยิ่งหลังๆมาเพราะอะไรว่ามันยิ่งยากกว่านี้สิบเท่าเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่ะขอสังเกตดีๆนะ
เราต้องช่วยกันเรามีสีลูกกระตาเลยนะ
อุ้ยอุ้ยนี่ไงเจอแล้วอุ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
กดเลยกดเลยกด
อุ้ยโอ้นี่มันฟาร์มนี่นะอุ้ยมีคนด้วยอ่ะ เกว่าขึ้นข้างบนหรือเปล่านะ
ลองขึ้นไปดูไหมอ่ะ ลองขึ้นไปดูไก่เอ๊ะเอ๊ะมันก็ไม่ใช่ไก่แต่มันก็เหมือนไก่อะมันตัวอะไรวะเนี่ยเอ๊ะนายเจอไหมอ่ะนาย
เกเห็นเขาค้างอยู่ในนี้ น่าจะสักพักแหละ <laughs> เอ๊ะ ไหนวะเนี่ย หรือว่าเดี๋ยวนะ หรือว่าข้างหลังแบบข้างหลังเลยมันหลอกเรานี่แถวๆนี้หรือเปล่า ฮึบ เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ใช่เหรอเดี๋ยวก่อนนะเฮ้ยนี่ไงมีขึ้นด้านบนด้วย
เฮ้ยเก๊กโคตรเก่งเลยนั่นไงล่ะเจอแล้ว
โอเคเรียบร้อยนะคะนี่เราเข้ามาในสะพานเหรออยู่บนสะพานเหรอ ว้าว อะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดินเลาะดูก่อนนะเดินเลาะดูก่อนนะไม่มีเดินเลาะเดินเลาะเอ๊ะ เดินเลาะเดินเลาะเดินเลาะฮึบ มีไหมมีไหมหรืออยู่ด้านบน เฮ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
ใต้รถเหมือนเดิมไหมอ่ะ
มันไม่น่าจะใช้มุกเดิมนะเนี่ยเดี๋ยวหาก่อน เฮ้ยเขาขึ้นไปข้างบนแล้วเราขึ้นด้านล่างบ้างบ้างดีกว่าขึ้นด้านบนฮึบฮึบฮึบมันอาจจะอยู่นั่นไงล่ะเจอแล้ว
โอ้โหเข้าป่าแล้ว ไอ้ที่เราต้องเลียใต้ต้นไม้ไหม
อยู่ในน้ำก็ไม่น่ามีนะเดี๋ยวดูก่อนนะหรืออาจจะอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะเฮ้ยมันมีถ้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะเฮ้ยหรือว่า ก็ไม่ใช่อ่ะแล้วเราลงมาแล้วเราขึ้นไปไง เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันจะต้องมีบ้างแหละนะ นี่ไงนี่ไงทางลงพิเศษโอ้โห โอ้โหอันนี้คืออู้เชสหรือเปล่า โอ้ โอ้
เหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยอ่ะ
ปุ่มสีแดงมันก็ไม่น่าจะหายากอุ๊ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ โอ้ยตัวอะไรอ่ะอุ้ยตัวอะไรน่ากลัวมาก
ตัวแล้วไม่รู้แกอย่าไปกลัวมันเป็นตัวนิ่งๆมันไม่ฆ่าเราหรอก
อุ้ย เกดว่าอยู่บนตัวมันแน่เลย
งั้นก็ต้องอุ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยตกใจ
อยู่บนตัวมันหรือเปล่าเนี่ยอยู่บนเนี้ย เอ๊ะ เอ๊ะอยู่ว่าอยู่หลังนี้ เอ๊ะ ไม่มีเอ๊ะ
เฮ้ยแต่เขาผ่านไปเร็วอ่ะ
อุ้ยเขาผ่านไปจริงด้วยอ๋อยังไม่ผ่านอ๋อเขาฆ่าตัวตายอะดิเดี๋ยวนะอยู่ไหนวะเอาแล้วปุ่มมันเปลี่ยนสีได้ไหม
พี่เลงว่ามันเปลี่ยนสีไม่ได้อย่างนี้
เปลี่ยนสีไม่ได้งั้นเหรอ ไม่อยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวนะหรือว่าขึ้นไปบนตัวมันอีกรอบหนึ่งฮึบ ขึ้นไปบนนี้ ฮึบ
ไอ้อยู่ไหน ฮัลโหลฮัลโหลปมปมอยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหมันอยู่ในบ้านโอ้โหเกินเบอร์มาก
อันนี้ขึ้นทางบนหรือเปล่าให้เรียกว่าต้องขึ้นไปด้านบนแล้วนะ
กำลังขึ้นไปละขึ้นไปให้สุดมันต้องขึ้นให้สุดเอ๊ะเราต้องก็ต้องสังเกตด้วยนะอาจจะไม่สุดก็ได้นะ ต้องสังเกตรอบข้างให้ดีๆเลย
เฮ้ยมันเป็นตึกเหรอเฮ้ยตึกสูงมากเลยนะเนี่ย
อุ้ยต้องขึ้นอีกขึ้นอีกมันมีให้ขึ้นแล้วก็ต้องขึ้นอันนี้ให้ขึ้นแล้วก็ต้องขึ้นโอ้โหนี่ไงยิ่งขึ้นสูงเราจะยิ่งเห็นอะไรหรือเปล่าอุ้ยมันก้อนเมฆด้วยอ่ะ
เฮ้ยหรือว่าเราอยู่ก้อนเมฆบนก้อนเมฆหรือเปล่านะ
อุ้ยอุ้ยล่วงล่วงเอ๊ะไม่มีว่ะพี่เลี้ยงอ่ะไม่เจออีกแล้วอ่ะอยู่ไหนอ่ะ อันนี้คือเขาบอกง่ายด้วยเนี่ย ง่ายตรงไหนวะเนี่ยเราต้องขึ้นไปอีกทีนึงเหรอ
อ่ะลองขึ้นไปดูหรือว่ามันจะอยู่ในเมฆหรือเปล่าลองขึ้นไปดูอีกทีนึงก็ได้
อุ้ยขึ้นมาแล้วเหมือนจะเห็นแล้วนี่ไงว่าแล้วเชียวปุ่มอยู่นี่โอ้โห อันนี้คืออะไรวะเนี่ยที่ไหนกันเนี่ยอลังการมากเลยแต่ละที่มันน่าน่าแบบ น่ากลัวมากลองขึ้นดูดูดูขึ้นไปด้านบนที่
อะไรว่ายิ่งสูงยิ่งใช่อ่ะมีความรู้สึกว่ามันต้องขึ้นไปอีกอ่ะ
นี่เหรอ อ๋อเออจริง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 ฮึบฮึบฮึบ เรามีปุ่มข้ามอยู่นะ
ไม่เก็ตห้ามใช้นะเขาใช่ไหม
อุ้ยห้ามใช้ด้วยเดี๋ยวก่อนนะอยู่ไหนวันเนี้ยหรือว่ามันอยู่ข้างล่างข้างบนทางขึ้นมันหลอกเรา เดี๋ยวก่อนนะ ฉันขอเดินเดินเดินดูรอบๆเธอสิอุ้ยอุ้ยฟุกมาเจอละ เอาละด่านที่ยี่สิบแล้ว
เขาวงกตหรือเปล่า
ขอเลก่อนนะ ถ้าด้านล่างไม่มีก็ต้องอยู่ด้านบนอันเนี้ยแต่ว่าไม่เอ้ย อะไรมันจะโชคดีขนาดนั้นเนี่ย
เก็ตเก่งงั้นอ่ะ
มาแล้วอะไรวะเนี่ยแดงๆโอ้ยอันนี้แดงหลอกเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวก่อนนะแดงหลอกเยอะมาก เอ๊ะ ข้างล่างไม่น่ามีไหมลองขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนมันอาจจะเห็นมุมอุ๊ย อุ๊ยเห็นแล้วอุ๊ยเจอแล้วอุ๊ยเจอแล้ว อ่าอยู่ในฟาร์มนะหรือว่ามันอยู่ในนี้
อยู่ในนี้หรือเปล่ามันเข้าไปเดินเดินเดินอยู่ได้ด้วยนะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่อุ๊ยอะไรอะอุ๊ยโดนดูดขึ้นมา อยู่ในยานของมนุษย์ต่างดาวแล้วนี่คือด้านล่างเหรอ อยู่ด้านบนหรือเปล่า อุ้ยอุ้ยโดนดูดขึ้นไปได้อีกอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะหรือว่าตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย
ให้เลยว่าเราต้องลงข้างล่างอ่ะ
ลงข้างล่างนะโอเคระวังโดนดูด หรือว่าอยู่ในรถมันสีแดงๆไงพอมันเป็นสีแดงๆนี่มันก็มีโอกาสที่มันจะใช่อยู่นะ
เฮ้ยหรือว่าทางไหน
โอ้ my god อยู่ไหนวะเนี่ย หรือว่าเดี๋ยวนะขอมองขึ้นไปบนบนนั้นก่อน ไม่มีว่ะพี่ลิง เราขึ้นมาข้างบนอีกแล้ว มันดูดเราขึ้นมามันต้องมีซัมติงเดี๋ยวลองขอดูดีๆก่อนนะ เฮ้ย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 เจอแล้วใช่ปะน่ะอยู่ตรงเก้าอี้น่ะ
ใช่อุ้ยเก่งจังเลย
ได้แล้วเรียบร้อยโอ้โห สุดยอดเลยอ่ะอันนี้เหรอ อันนี้เราอยู่ใน บ้านธรรมดานี่นะบ้านเลยนะบ้านของเรานะเฮ้ยเหมือนจะเห็น
อุ้ยตาดีจังเลยอ่ะ
ไปเลยจ้ายี่สิบสี่แล้วอุ้ยอยู่ในครัวเหรอ เอ๊ะ อาจจะง่ายกว่าที่คิดก็ได้นะเดี๋ยวขอขอดูด้านบนก่อนอึ๊บ อึ๊บอุ้ยกระโดดขึ้นมาไม่ได้อึ๊บ อุ้ยไม่ได้แล้วอ่ะขึ้นไม่ได้ขึ้นได้ดิ โอ๊ยตัวติดติดโอ๊ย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 ตัวติดตัวติดเลยตัวติดเลยหรือว่าอยู่ในนี้ เฮ้ย
จริงด้วยเกดเก่งมากเลย
เอามีหมุนฟรีอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวหมุนกันป้าบเข้าไปดูสิว่าเราจะได้อะไร เฮ้ยมีดาบด้วยแล้วอยู่ตลอดไปด้วยเขาขึ้นว่าอยู่ตลอดไป เอาไม่รู้จะเอาไว้ฆ่าใครแล้วอยู่อยู่คนเดียวอะดิเดี๋ยวขอขึ้นไปดูด้านบนก่อนทางนี้น่าจะขึ้นได้ฮึบ โอ้แต่อันเนี้ยมีอะไรให้เราดูเยอะมากเลยนะ ไม่น่าใช่ว่ะ หรือว่าขึ้นทางด้านนี้หรอ
เฮ้ยลองขึ้นไปดูไปขึ้นทั้งสองฝั่งเลยอะ
โอเค แกจะต้องเหล่ให้มันดีๆนะ มันต้องมีแหละ มันต้องมี มัน อุ๊ย เฮ้ย อะไรมันจะโชคดีขนาดนั้นอ่ะ เฮ้ย เจอแล้ว โอเค อันนี้เราต้องปีนขึ้นไปบนต้นไม้หรือเปล่า
เอาก็ใช้เทคนิคกระโดด obby ของเราแบบผู้เชี่ยวชาญไง
โอเค อุ๊ย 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 นี่ไง มันขึ้นด้านบนได้ เดี๋ยวก่อน นี่มันบ้านต้นไม้นี่นะ นี่มันบ้านต้นไม้ เอ๊ะ
ให้เรียกว่าอยู่บนในแหละ
ซูมเข้าไปอีกทีหนึ่ง ฮึบ มองเลเล อาจจะอยู่หลังทีวี เอาไม่มี เอ้ย เอ๊ะ โอ้ เจอแล้ว
โอ้โห สุดยอดเลยแป๊บเดียวด่านยี่สิบเอ็ดแล้ว
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด
เออแป๊บเดียวยี่สิบเจ็ดแล้วนั้นเนี่ย
อันนี้เราต้องเหล่ให้ดีๆ อยู่กับซันครอสหรือเปล่า หรือว่าอยู่ใต้ต้น ใต้ต้นไม้นี้ เฮ้ย ใต้ต้นนี้หรือเปล่า สังเกตดีๆนะคะ ช่วยกันเหล่นิดนึงนะ ให้ลิงช่วยดูนะนะ
ฮาเลนก็ช่วยอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ
เดี๋ยวนะ ฮึบฮึบฮึบ เดี๋ยวก่อน หรือว่าอยู่กับซันตาคลอสเหรอ
ไม่แน่ใจลองไปดูกันไหมว่าอยู่กับซันตาคลอสหรือเปล่า
โอเค เดี๋ยวนะ ขออนุญาตซูม ใช้วิธีการซูมเหมือนเดิม ตาดี ฮึบฮึบ หุย เจอแล้ว
อ๋อเมื่อกี้เราวิ่งผ่านมาได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ย ยี่สิบแปดแล้ว โอเค อันนี้มันดู ไม่มีสีแดงเลย หุย ตกใจอะ ใครอะ หุย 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 เขาจะมาฆ่าเราเหรอ ไม่นะ ไม่ ไม่ เราก็มีนะ เราก็มีนะ ใหญ่เว้นซาเด เว้นซาเด นี่
โดนฆ่าไปแล้วมาฟันเราทำไมอ่ะ
เออ ดูดิ เขาจะมาฆ่าเรานะ เขาไม่มีสิทธิ์นะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เราต้องหาให้เจอแล้ว ไม่งั้นเราจะโดนฆ่าตุย เฮ้ย เลือดเราก็จะหมดด้วย เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ย มันอยู่ไหนอะ
ให้เรียกว่าอยู่ใต้ผีหรือเปล่า
ตายผี ไม่มีนะ
ผีมันมีหลายตัวนะ
หุย เขาบินมา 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 เราจะตุยไหม ตายผี ตายผี ฮึบ ไม่มี อุ้ย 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 หรือว่าใต้ผีตัวนี้ ใต้ผีตัวนี้ ฮึบ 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 ไม่ อุ้ย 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 แกเจอแล้ว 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 ฮึบ กด เรียบร้อย โอ้โห เจอแล้ว เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว อึ๊บ โอ้โห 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 โอ้โห
คนคือใครอ่ะ คนคือใครคุณจะมาฆ่าฉันนะ
อุ้ย ด่านสุดท้ายหรือเปล่า แล้วเราก็จะถึงเส้นชัยแล้ว
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกณฑ์โดนฆ่าตุยอ่ะต้องเริ่มใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้ดิ
เออจริง เฮ้ย หรือว่าอยู่ในนี้ เฮ้ย ช่วยกันดูแล้ว มันต้องด่านสุดท้ายแล้วนะเนี่ย ฮึบ ดูดีๆ ดูดีๆ อันนี้มีหรือเปล่า สูงเข้าไป มีเปล่าฮึบอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ยตกใจเลยอุ้ยเขาลอยได้อุ้ยเขาบินได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวนะเราต้องหาให้เจอแล้วคราวนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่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 
หายเหมือนเอาชีวิตรอดเลยอะ วิ่งหนีอะเขาหน้าเหมือนเวนสเดย์เหมือนกันนะเนี่ย
จริงเขาหน้าเหมือนเวนส์เดย์อยู่โอ้ยเราจะหามันเจอไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮึบ อ๋ออ๋อหรือว่า ฮึบมันเกาะอยู่ด้านข้างหรือเปล่า ชึบ อึ๊บ โอเคแล้วก่อนนะ ฮึบเพราะเขากระโดดยืนตรงนี้เอาไม่ใช่ เพื่อน เพื่อนอีกอันนึงอยู่ไหนหาไม่เจอแล้ว เฮ้ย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 อะไรอะ
อะไรอะทำไมเรามาถึงเส้นชัยแล้วอะ
คือเกดอะคลิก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 แบบคลิกมั่วไปหมดเลยอะ แล้วก็มาถึงได้
กดข้ามเปล่า
ข้ามมาเลยดูด้านขวามือได้เลยนะคะยังขึ้นสองข้ามอยู่เลยนะเนี่ยแม้เรายังไม่ได้ใช้ข้ามเลยนะเพราะว่าเราหมุนวงล้อได้ข้ามฟรีสองรอบเรายังไม่ได้ใช้เลยนี่คือคลิกมาได้จริงๆโอ้ยเราถึงเส้นชัยแล้วพี่ลิง
อ้าวเหกันอย่างนี้เราก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านหาปุ่มแล้วดิ
เอออย่างนี้เราเก่งขึ้นใน step หนึ่งนะแต่เรายังไม่ได้เทพมากเราต้องฝึกมากกว่านี้โอเคยังไงวันนี้นะคะเกก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามหรือว่ากด subscribe กันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพี่เกรซแล้วก็พี่ลิงกันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับไปแล้วนะนี่ ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดีจะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ